ชาวราศีกุมภ์ ดาวพฤหัสย้ายได้ราชาโชค มีโชคใหญ่ถึง2ชั้น วาสนาดีขึ้นรวยขึ้น เตรียมหมดหนี้หมดสิน สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะครับสำหรับ EP นี้จะมาพูดถึงดาวพฤหัสย้ายได้ราชาโชค ช่วงของวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมให้กำลังใจช่องพระฤาษีด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องและทีมงานช่องพระฤาษีไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ทราบว่าตัวเองเป็นชาวลัคนากุมสามารถดู EP นี้ในรูปแบบของลัคนาได้เลยสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรแต่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวราศีกุมก็สามารถดู EP นี้ในรูปแบบของราศีได้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ปีนี้ไปจนถึง 30 เมษายน ปี 2567 ปีหน้าเลยนะครับดาวพฤหัสจะย้ายมาเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงของชาวราศีกุมนะครับนั่นก็คือเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระที่หมายถึงการเงินหลักและเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งดาวการเงินและดาวโชคลาภได้เสวยมาตรฐานราชาโชคนั้นจะทำให้ชาวราศีกุมมีโชคใหญ่ถึง2ชั้นนะครับเผลอๆมีถึง3ชั้นด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสจะไปพบกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเดิมอยู่แล้วนะครับดาวพระราหูนั้นเดิมทีนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคก็เลยทำให้ชาวราศีกุมนั้นจะมีวาสนาดีเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับจากนี้ไปอีก1ปีชาวราศีกุมอยากจะให้ทุกท่านตั้งใจในการทำงานแล้วก็การหาเงินนะครับเป็นช่วงที่ท่านจะสร้างครอบครัวสร้างความร่ำรวยให้แก่ตนเองได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับโดยเฉพาะดาวการเงินได้ราชาโชคนะครับชาวราศีกุมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินรุงรังนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจากนี้ไปชาวราศีกุมทุกท่านจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้วนะครับจะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินเข้ามา โดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับจากนี้ไปวาสนาการเงินการงานท่านจะดีมากท่านจะค้าขายร่ำรวยทำอะไรก็จะได้กำไรมากขึ้นซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าชาวราศีกุมนั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่ลัคนาราศีที่ได้รับอานิสงส์ด้านดีของดาวพฤหัสนั่นก็คือเรื่องการเงินนะครับไม่ว่าอะไรจะดีก็ตามแต่ถ้าเกิดการเงินไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าดวงชะตายังไม่ได้ดีพร้อมอย่างแท้จริงเพราะเราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเงินนั้นไม่สำคัญก็จริงครับไม่สำคัญแต่มันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในการเดินทางใช้เงินในการกินอาหารทานอาหารใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นการเงินดีทุกอย่างมันจะดีตามมานะครับชาวราศีกุมไม่ต้องกลัวว่าท่านจะลำบากอีกต่อไปโดยเฉพาะดาวพฤหัสเป็นหัวหน้าฝ่ายบุญคือเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์นะครับทางโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีดาวบาปประเคราะห์นะครับที่ให้โทษทุกข์นะครับแล้วก็มีดาวสุภเคราะห์ที่ให้เกี่ยวกับเรื่องของความสุขสมหวังความสำเร็จดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นประธานสุภเคราะห์โดยตรงในเมื่อเป็นประธานสุภเคราะห์ย่อมส่งผลด้านความสุขสมหวังความสงบร่มเย็นความสำเร็จเรื่องของการหาเงินดาวพฤหัสยังเป็นดาวความรู้สติปัญญานะครับใครที่ต้องการจะศึกษาเรียนต่อนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือใครที่กำลังวางแผนเรื่องของการหาเงินนะครับก็มีโอกาสจะได้เงินผ่านการใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆของชาวราศีกุมนี่แหละนะครับท่านไม่จำเป็นต้องออกแรงให้เสียเหงื่อเหมือนกับที่ผ่านมาจากนี้ไปให้ท่านใช้ความคิดค่อยๆคิดค่อยๆตรีตองนะครับค่อยๆวางแผนค่อยๆหาช่องทางดูมันจะมีแสงสว่างอยู่เสมอสำหรับในเรื่องการเงินนะครับทำไมต้องพูดแต่เรื่องการเงินล่ะอาจารย์ไม่พูดอย่างอื่นบ้างเลยก็ดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินก็เลยต้องพูดแต่เรื่องการเงินนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ช่องพระฤาษีก็ต้องแสดงความยินดีแล้วก็ความดีใจให้กับชาวราศีกุมทุกคนเลยนะครับที่ดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ความร่ำรวยในอนาคตข้างหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ช่องพระฤาษีก็ต้องขอขอบพระคุณชาวราศีกุมและก็ชาวลัคนากุมทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังช่องของเรามาจนถึงตอนท้ายของรายการแล้ววันนี้ก่อนจากกันก็อยากจะขอกำลังใจดีๆจากคุณผู้ฟังช่วยกดปุ่มติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกันกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาทุกๆเดือนนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ